บัดนี้เป็นครั้งที่ ห้าสิบเก้า ตรงกับวันที่ เจ็ด มกราคม สองห้าหกเก้า ข้าพเจ้านาย Smorra Poom รันขันธ์ ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเลสุอัตราคันชันตุเทวตาสัทธัมมังมุนีราชสาสุนันตุสักขโมคทัง สักเคกาเมจรูเปคิริสิขรตเตจันตริเควิมาเนทีเปรเทจคาเมตรุวนาคหาเนเคหวัตถุมิเขเต ภุมาจยันตุเทวาชละทระวิสเมยคคันธพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมัสสวนกาโรอยัมภทันตาธัมมัสสวนกาโรอยัมภทันตาธัมมัสสวนกาโรอยัมภทันตา บทสวดนมการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหนตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถอัฏฐายสัพพปานินังปุเรตวาปรมีสัพพะปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมโหนตุสัพพุปัตตวา มหาการุณิโกนาโถหิตายสัพพปานินังปุเรตวาปรมีสัพพะปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมโหนตุสัพพุปัตตวามหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพปานินังปุเรตวาปรมีสัพพะปโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะมโหนตุสัพพุปัตตวา บทสวดมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกปิรวัตุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัจจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสิหิจโรกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตัง ทัสสนายภิกขุสังกัญจะอัตโขจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอยังโขภควา สักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัจจมัตเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะ อรหันเตหิทัสหิจโรกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายภิกขุสังฆัญจะ ยันนูนามยัมปิเยนะภควาเตโนปสังกเมยามะอุปสังกมิตวา ภควโตสันติเกปัจเจกคาถาบาเสยมาติอัตโคตาเทวตาเสยถาปีนามาภรวาปุริโสสัมมันชิตังวาพหังปสาเรยะปสาริตังวาพหังสัมมินเจยะ เอวเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตัง อัตถังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิมหาสมโยปวานาสมิงเทวกายาสมาคตา อาคตัมหาอิมังธัมมัสสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังขันติอัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ ตตระภิกขโวสมาทหังสุจิตังอัตโนอุชุกมกังสุสาลทีวาเนตานิคาเหตวาอินทรียานีรักขันติปันทิตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเจตวาขีลังเจตวาปรีคังอินทขีลังโอหจมาเมชาเตจรันติสุทาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตคมิสันติอปายภูมิงปหายมนุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอัตโขอภควา ภิกขุอมันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยถาปีไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยถาปีไมหังเอตระหิ อาจิกิสามีภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามีภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามีภิกขเวเทวกายานังนามานิ ตังสุนาทสาธุกังมนาสิกโรธาภาสิสามีเจเอวัมพันเตติโกเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจะอุปา สิโลกมนุกัสสามิยถาภูมาตถาสิตาเยสิตาคิริคัมพลังปหิตตา สมาหิตาปุถุสีหาวสันลีนาโรมหังสาภิสัมปุโนโอทาตมนัสสาสุทธาวิปสันนมลาวิลาปิญโยปัจจสเตยตวาวเนกาปิตวัฏเวตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอัตตปมะกะลุงสุตวาพุทธสาสาสนังเตสัมปาตุระโหยานังอมโนสานาทัสนังอเปเกสตมัฏฐคุงสหัสสังอัฏฐสัตตลิงสตังเอเกสหัสสานัง อมนุสานามาตสุงอเปกินันตมัตถคุงทิสาสภาพุทธาอหุงตัญจะสพังอภิญญายะววคิตวานจักขุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิคันตาเตวิชานาถ นาถวิ เตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตยิสามีคิลาหิอนุปุพโส สัตตสหัสสาวยคาภูมากาปิรวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมธามนาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง จะสหัสสาเหมวตายคานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทามนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสาตาคิลาติสหัสสายคานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโต วนะวันโตยสัสสิโนโมทามนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสลาสสหัสสายคานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทามนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัจจสตายคานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโลราชคาหิโกเวปุลสานิเวสนังพิญโยนังสตสหัสสังยคานังปยุรุปาสติกุมพิโลราชคาหิโกโสปาคัสสมิติงวนังปุริมันจติสังราชาทัตตรัตโถปัสสาสติคันธพนังอธิปติ มหาราชายสัสสิโสปุตตปิตสภาโวนทนามามหาภลาอิติมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทามนาอภิกมุง ภิกขุนังสมิติวนังทักขินันจติสังราชาวิรุณโหตปสาสติกุมพัฒนังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตสภาโวนทนามามหาภลา อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทามนาอภิกมุงภิกขุนังสมิติวนังปัจฉิมันจติสังราชาวิรูปโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสภาโวนทนามามหาภลา อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทามนาอภิกมุงวิโขนังสมิติวนังอุตรัญจติสังราชาวิกุเวโรตปสาสติยาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสภาโวนทนามามหาภลา อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทามนาอภิกมุงภิกขุนังสมิติวนังปุริมาทิสังทัตตารัตโตทักขิเนนาวิรุณหโกปัจฉิเมนาวิรูปักโขกุเวโรตรังทิสังจัตตาโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทันทารมานาอัทังสุวเน กาปิตวัฏเวเตสังมายาวิโนราสาอาคูวัญจานิกาสตามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจวิภูสหจันทโนกามาเสโถจกินุมันทุนิมันทุจปนาโท โอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพลูสุริยวัจสาเอเตยัญเจจราชาโนคันธภาสาราชุพีโมทมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง อาทาคูนาภาสานาคาเวสาราสหตัจกากัมพรัสตาลาอาคูปายาคาสยาติปิยามุนาตตารัตถาจะอาคูนาคายสัสสิโน เอราวันโนมหานาโคโสปาขสมิติงวนังเยนาคราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปักขีวิสุทธจักคู เวหายสาเตวนมัจฉปัตตาจิตตาสุปันนาอิติเตสนามังอภิยันตทานาคราชานามาสิสุปันนโต เขมมกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปายันตานาคาสุปันนาสรนามกังสุพุทธัง พุทธังชิตาวชิระหัตเทนะสมุทังอสุราสิตาภัตตโรวสวัสเสเตทิมันโตยสัสสิโน กาลกัญชามหาพิสมาอสุราธนเวคสาเวปจิตติสุจิตติจะปหาราโทนมุจิสหะสตัญจะภริปุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสันนหิตวาปริงเสนังลาหุภัตตมุปาขมุง สมโยธานิภัตตันเตภิกขูนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวาโยตถาขมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยสัสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคู เทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทามนาภิกมุงภิกขูนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสาลีจะสมาจทุเวยมาจันท จันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรักขิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรักขิตานาคตานิปุรักขิตวาอาคูมันทวราหากาวสุนังวัสโวเสโทสักโกปาคาปุรินทโททัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโม โมถามนาอภิกมุงวิโขนังสมิติงวนังอัฏฐาคูสาภูเทวาชลมัคคิสิคาลิวะอริตกาจโรชาจะอุมาปุปนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจาจุตาจะเนชกาสุเลยรุจิลาอาคูอาคูวาสวเนสิโน ทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมถามนาอภิกมุงมิขูนังสมิติงวนัง สัมมนามหาสัมมนามนุสามนุสุตมาคิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาตาคูหรโยเทวาเยจโรหิตวาสิโน วรคามหาปราคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมธรรมนาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังสุกากลุมหาอรุณาอาคูเวคณสาสหโอทาตะไคหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักนาสทามัตตาหารคชามิสกาจยสัสสิโนสะ ทนยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติทัสเสเตทัสทากายาสพเพนานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมธรรมนาอภิกมุง ภิกขุนังสมิติงวนังเขมิยาตุสิตายามากัตถกาจยสัสสิโนสัมปิตกาลามาเสถาโชตินามาจาสวา นิมมานรติโนอาคูอัตาคูปรณิมิตาทัสเสเตทัสสทากายาสพเพนานันตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสสิโนโมทามานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเถเตเทวานิกายาสัพเพนานาตวานิโนนามันวายเยนะอาคันชุงเยชันเยสติสาสหปวุฒจาติมาคีลังโอคตินนมนาสวัง ทักเขโมคตะลังนาคังจันทังวะสิตาสิตังสุภมาปรมัตโตจัปปุตตาอิทิมโตสหสันนังกุมาโลติโสจะโสปาคัสสปิติงวนัง สหัสสพมะโลกานังมหาพมาปิติตติอุปปันโนชุติมันโตปิสมากายโยยะ ยะสัสสิโสทัสเสถะอิสราอาคูปเจกวัสวัตติโนเตสัญจมัจจโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพามะเกมาลเสนาอภิกามิปันสากันหัสสามันติยัง เอถะขณะทาพันธทาราคินาพันธมัตถุโวสมันตาปริวาเรถามาโวมุนจิตโกจินังอิติตถามาเตโน กันหาเสนังอเปสยิปานินาตระมหัจจสรังกัตวานเพระวังยถาปวุสโกเมโคธนายันโตสวิชุโก ตถาโสปัจจุทาวติสังกุโทอาสยังวเสตัญจะสพังอภิญญายะววัคคิตวานจักขุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตมารเสนาอภิกันตาเตวิชานาตภิกโว เตจะอัตตปมักขลุงสุตวาพุทธสาสาสนังวีตาลาเคหิปกามุงเนสังโนมัมปิอินชยุงสเพวิจิตสังขามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสาภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ บทสวดจุลชัยปกรณ์นะโมเมพุทธเตชะสารัตนตยธรรมิกา เตชะประสิทธิปสีเทวา นารายะปรเมสุราสิทธิพัมมาจะอินทา จะจตุโลกาคัมภีรคกาสมุทธาภูตุง คังคาจะสพมะชัยยะประสิทธิภวันตุเต ชยชยธรณิธรณีอุทธิอุทธีนาทินาทีชยชยคคนละตนละนิสัยนิไลไสเสนะ เมรุราชพลนราชีชยชยคัมภีรโสมพีนาเคนทนาคีปิศาจภูตการี ชยชยทุนนิมิตาโรคีชยชย สิงคีสุธาธานมุขชาชยชยวรุณนมุขสาตาชยชยจัมปาทินาคกุลคันทกชยชยคจคนนตุรงสุการะภุชงสีหาพยคทีปา ชยชยวรุณนมุขยาตาชิตาชิตาเสนาดีปุณสุทธินรดี ชยชยสุขาสุขาชีวีชยชยธรณีตะเลสทาสุชัยยาชยชย ธรณีสารตินสทาชยชยมังคลาลัญญาภวะเคชยชยวรุณยเข ชยชยลักเสสุรภุชเตชา ชยชยพมเมนทคณาชยชยราชาธิราชาชัยชยชยปทวิงสัพพังชยชย อรหันตาปเจกพุทธสาวังชยชยมเหสุโลหโลหลินเทวาชยชย ธัมมาสุลักโขชยชยนาโควิรุณหโกวิรูปโขจันทิมาทวิอินโทจเวนะเตโย จักุเวโลวรุโนปิจะอัคคิวาโยจปาชุนโหกุมาโลทัตรัตถโก อัฏฐารสะมหาเทวาสิจิตาปสาอาทโย อิสิโนสาวกาสัพพาชยรามโมภวันตุเตชยธัมโมจะสังโฆ จัทธสปาโรจะชัยกังเอเตนะชัยเตเชนะชยโสติภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะ โหนตุเตชยมังคลังชโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอายังมาลาสัจจปาปิมะโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาภมคณาเมสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอายังมาลาสัจจปาปิมะโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตา ชยตถาอินทคณาเมสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอายังมาลาสัจจปาปิมะโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาเทวคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอายังมาลาสัจจปาปิมะโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถา สุปันนคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอายังมาลาสัจจปาปิมะโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตา ชยตถานาคคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอายังมาลาสัจจปาปิมะโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาสัพพมคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเล อปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหทิตัง สุขโนสุโหตโตจะสุยิทังพมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานรพันตเตปทักขิเนเตอัตตรัตถาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหถาสหสัพเพหิยาติปิสุนันตุ โพนโตเยเทวะอัสมิงฐาเนอธิคตาทีคายุกาสตาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทาราคันตุสัพพสัตตานังราคันตุชินาสาสนังยากาจิปัฏฐนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรถายุตตกาเรปวัสสันตุวัสสังวัสสาวลาหกาโรคาจุปัทถวา เตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาระหัง บทสวดธัมมนิยามสุตตัง เอวัมเมสุตัง เอกังสมยัง ภควาสาวัตถิยังวิหารติเชตวเนอนาถปิณฑิกัสสะอาราเมตตระโขภควา ภิกขุอามันเตสิภิกขโวติภทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุมภควาเอตระโวจะอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานัง อนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมจิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัตตเปติวิวาทติวิภาชติอุตานีกโรติสัพเพสังขารานิจจาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมจิตตา ธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัตตเปติวิวาทติวิภาชติอุตานิกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติอุปาทาวาภิกขเว ตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมจิตตาธัมมนิยามตาสัพเพธัมมาอนัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวา อภิสเมตวาอาจิคติ เทเสติปัญญเปติปัตตเปติวิวาทติวิภาชติอุตานิกโรติสัพเพธัมมาอนัตตาติอิทัมโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถาแปล อตีตังนานวาขเมยยะนะปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยถาตีตัมมหินันตังอปันตัญจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุปันนันจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังขุปังตังวิธามนุภูหเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้อัจเชวะกิจมาตปังโกชัญญามรณังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะหิโนสังคารันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงโหรัตมตันทิตังตังเวปัตเทกรัตโตติสันโตอาจิคเตมุนิมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธัมมสังเวคปัจจเวกขณะแปลสัพเพสังขารานิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรม และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืน อวัสสัง อวัสสังมยามริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตาควรที่จะสังเวช อายังกายโยอจิรังร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโนคันปราศจากวิญญาณ ฉุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติจักนอนทับปฐวิงซึ่งแผ่นดิน กะลิงคะลังอิวะประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถังหาประโยชน์มิได้ อนิจจาวตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธัมมิโนมีความเกิดขึ้นและมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปัชชิตวานิโรชันติครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มะลิงสุจะมาริสเลที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตเทวหังมริสามีเราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอถาสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิ ยังกินจิกุสลังกัมมังสพเพหิปเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุ ปุนโตเยเทวาอัสมิงฐาเนอธิคตาทีฆายุกาสตาโหนตุสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ มาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพ ญาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพอญาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพปิสาสัพเพยาคาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพอาจาริยุปัชฌายาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพนักขตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพสามตินังสมิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา ปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเลโพธิกาเรตหิงตหิง ตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสทิงกโรนเตถาวิหารมันทะเล เทลาจะมัญชานวกาจะภิกขโวสาลามิกาธามทานะปฏิอุปาสกา คามาจะเทสานิคมาจิสลาสปานภูตาสุขิตาภวันตุเต ชะลาภุชา เยปิ จะ อัณฑสัมภวา สังเสทชาตา อัตโวปปาติกา นิยานิกัง ธัมมวรัง ปฏิจจเต สัพเพปิทุกขัสสะกะโรนตุสังขยัง ธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธราจะปุคคลา สังโฆโหตุสมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะ อัมเหระคตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโน วุทิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเต ปสันนังโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธสาสเน สัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสสตุ วุฒิภาวายาสัตตนังสมิทังเนตุเมธานิง มาตาปิตาจตระ มาตาปิตาจตระชังนิจังรักขันติปุตตะกัง เอวังธัมเมนะราชาโนปชังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุยโยชนคาถาบทส่งเทวดา ทุกขปัตตาจนิทุกขาภยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจัมเหหิ สัมภตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทนังททันตุสัทธายะ สีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุคันชันตุเทวตาคตา สุมังคลคาถาโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังปันธามิสัพพโส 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 สัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมา เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอน แห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ สาธุ